สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันปิดเทอมวันแรกนะคะ นี่ปิดเทอมหนึ่งโรงเรียนเงียบมากเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่า จะมีนักเรียนคนไหนมา ซ่อมหรือเปล่า <laughs> มีไหมเอ่ยวันนี้มีนักเรียนมาไหมอ้าวมีมานะ หนึ่งคน ไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อนนะคะ ไหว้พระก่อน มีแต่ความว่างเปล่าโน่นอยู่บนอาคารเรียนขึ้นไปทำอะไร ลงมา อ่ะ ดูสิใครมาสวัสดีค่ะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วหนูมาทำอะไรกันคะ ฮะ มาทำอะไรครับ
มาส่งงานค่ะ
มาส่งงานมาแก้งานวิชาอะไรลูก
ศิลปะครับ
ศิลปะ ไหนศิลปะที่จะมาส่งทำมาเสร็จหรือยังลูก
ยังครับมามาใช้สีครับ
เอ้าเฮ้ยไม่ไม่ ไหนดูงานศิลปะที่จะมาแก้สิ โอ้โห นี่มันเป็น งานศิลปะ
ที่ยอด
ระดับโลกสุดยอดมาก
โอ้
มันสุดยอดจริง
วิตอนก็
ๆมันรูปอะไรเนี่ย ไหนดูดิ โอ้โห
แค่ภาพแรกก็สวยเลย
อือหือ
สุดยอดเลยเว้ย
อ
นมโคืลูกนมโค
ม ไหนอันนี้อะไรเนี่ยอันอันนี้ภาพอะไรลูก
ภาพครูให้เอามาจากในหนังสือครับ
เอาภาพมาจากในหนังสือ
แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนครับ
อ๋อมามันมันไม่ค่อยเหมือนหรือมันไม่เหมือนเลยลูก
มันไม่เหมือนเลยครับ นี้แบ่งปัน
แบ่งปัน
แบ่งไป
อืมแบ่งปันนี่ไงนี่ไงคุณครูรู้นี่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 อ่านี่ เราเวลาเราชมงานศิลปะเราต้องรู้ความหมายแล้วก็
อันนี้ยังไม่เสร็จ
ต้องรู้ด้วยนะว่าคนวาดเนี่ยเขาอยากสื่ออะไรอันนี้ต้องใช้สีอะไรลูก
อันนี้ใช้สีไม้ สีไม้ครับ
สีไม้อ้าวเมื่อกี้คุณครูเห็นสีไม้ไงคะ
แต่ยังตีกรอบไม่เสร็จนี่ครับ
ยังตีกรอบไม่เสร็จเดี๋ยวหนูทั้งทำเลยนะลูกระหว่างเราคุณครูมานะคะไหนอันไหนอีก ฮะ
งานนี้ระบายสีพื้นหลังครับ
อันนี้อันนี้ครูครูขอเดานะครูขอเดาเป็นงานศิลปะใช่ไหม
นก
เฮ้ยเดี๋ยวครูกำลังเดาอยู่ว่าแบบมันเป็นนก นกฮูก
ไม่ใช่ไม่ไม่ครับ
เฮ้ยมี
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับผมวาดให้มั่วๆเลยครับ
นกอะไร
วาดจากใน
แอง
หนังสือครับ
Angry Bird
ในหนังสือครับ
คีเบิร์ด
หนังสือผมไม่ได้ดูมันเป็นนกอะไร แล้วก็มีงาน
นกอะไร
เอ้า
โอ้
มองแทบไม่เห็นเลย
ผลไม้
อันนี้ผลไม้ครูขอเดา
ครับผลไม้
เป็น
ชิคเก้น นี่ไอ้นั่น
chicken ไก่ มันใช่ผลไม้ที่ไหนเรา chicken ไก่อันนี้หัวมันเออไม่ใช่หัวมันมันไม่ใช่ผลไม้สิแก้วมังกร แก้วมังกร
อันนี้สับปะรด
สับปะรด
อันนี้
สับปะรด
อันนี้เอ่อแตงโม
แตงโม
สับปะรด
อันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้อะไร นี่แตงโมเหรอลูก
อันนี้มะม่วงมะวะ
มะม่วงเหรอ
ไม่รู้สิครับมะละกอ
มะละกอ
ทำไมมันไม่เปิดเลยวะทำไมมันเหมือนไก่
เหมือนสิมองว่ามัน
เหมือนชิคเก้นเลย
นี่แตงโมน่ะมันจะมีเปลือกสีเขียวๆใช่ไหมลูกทำยังไงให้มันแบบเหมือนแตงโม
เหลืองๆบอกเขาใช้สองสีครับ
เขาก็บอก
อ๋อให้ใช้สองสีอ๋อมันเป็นแบบว่าภาพงานศิลปะเกี่ยวกับให้จินตนาการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อคุณครูเข้าใจละเนอะโอเคโอเค อ่ะ ขอให้โชคดีในการส่งงานขอให้ผ่านๆนะจ๊ะ
ครับ
ไป ไปกันดีกว่าไปคุณครูก็จะไปทำคะแนนนะ หอบหิ้วคะแนนมาเต็มเลย ไปดูห้องเรียนของเราสิ มีกระเป๋านักเรียนของใคร อยู่หนึ่งใบ เงียบมากเลยค่ะ เปิดประตู เปิดประตู ผีจะหลอกไหมเนี่ย จะเอ๊ะ ไม่มีใครเลย เงียบมาก ไม่มีใครเลย โอ้ย อืม โอ้ย โอเค เหงาจังนักเรียนไม่มา เด็กๆจะคิดถึงคุณครูไหมคะคุณครูคิดถึงเด็กๆนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณครูต้องนั่งทำคะแนนต่อละ ขอให้สนุกกับการปิดเทอมหยุดอยู่บ้านนะคะแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆนะป้องกันตัวเองดูแลตนเองให้ปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย
ติดงานครับ
ยังไม่เสร็จนะเหรอ แล้วทำไมมันถึงไม่เสร็จล่ะคะลูก
ตอนนั้นมัวแต่เล่นครับ
แล้วนี่ล่ะคะ
ยอมรับความเป็นจริงครับ
เอายอมรับความเป็นจริงนะอ่ะแล้วหนูล่ะคะค้างวิชาอะไรคะ
สุขะค่ะ
สุขะ
สุขะสุขะ
อืมมัวแต่เล่นเนี่ยทีหลังหนูต้องมีความรับผิดชอบเข้าใจไหมลูก โอเค เนี่ยเพื่อนเขาปิดเทอมแล้วแทนที่จะได้หยุดอยู่บ้าน ไม่งั้นอ่ะ
ชอบมาเรียนบ้าง
ฮะ
ผมชอบมาเรียน
อ๋อชอบมาเรียนชอบมาโรงเรียน
ผมชอบศึกษาครับมันหนาวมันหนาวมากเลย
โอ้โห เนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งเลยถ้าอีกหน่อยหนูไปทำงานอ่ะ ค้างงานอย่างเงี้ยคิดว่าเจ้านายทำไม
ไล่ รถค่าแรง
ไล่เขาไม่ตามค่าหรอกเขาไล่ออกกันสิใช่ไหมอาจจะโดนหักเงินเดือนก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคแล้วคราวหน้าก็อย่าลืมมีความรับผิดชอบทำงานให้ทันเข้าใจไหมลูกอืมนะ นะ